ลุมมันเลยลุมมันทุกคนลุมมันเอามันให้ตายเอามันให้ตายนี่นี่เฮ้ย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 นี่เอามันให้ตายเพื่อนเอามันให้ตายเอามันเลยแมมมอสแมมมอสกูรู้มึงสู้ได้เอามันสู้มันสู้มันสู้มันเลยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมันยิงลำแสงใส่เพื่อนกูไม่แกเอ้ยกูก็จะตายแล้วเหมือนกันนะเนี่ยเฮ้ยเอาละเว้ยแมมมอสแมมมอสฉันรู้นายตัวใหญ่เอาจัดการมันนี่นี่โอ้โหไม่กัดก็อดซิลล่านะครับรู้สึกว่าจะใช้ดาบแล้วอาวุธประชิดเก่งมากเลยกูตายกูตายกูตายไม่นะกูตายเอ้าแม่งเอ้ยกำลังบวกมัน สวัสดีจ้าวันนี้ฉันคือไอ้ข่อยที่มาในเล่นเกม อะไรวะเนี่ยเดี๋ยวก่อนกูมาอยู่ในโลกนี้แล้วทำไมกูจังเลยวะ กูทำอะไรของกูอยู่วะเนี่ยอ๋อนี่เป็นมุมมองแล้วกูคือตัวอะไรวะเนี่ยกูคือตัวอะไรเนี่ยมันเหมือนกบผสมเม่นแล้วก็ผสมตัวอะไรสักอย่างเหมือนตัวชะมดด้วยแล้วกูต้องทำยังไงกับชีวิตวะเนี่ยกดที กดทีกดทีทำไมกด R กด R ร้องโอ้โหเสียงมึงน่ารักจังเลยนะ กด 1อ๋อนี่หางสะบัดนะครับ อันนี้ม้วนอ๋อ ทำอะไรเก็บเวลวะอ๋อตีตึกเพื่อเก็บเวล อ่ะใจเย็นนะอย่าเพิ่งทำอะไรเฮ้ยตัวแม่งมันเริ่มเลยโอ้โหก็ซิร่าก็ซิร่ากูวิ่งยังไงเนี่ยวิ่งยังไงเนี่ยอ๋อตัวผมคล้ายๆเม่นนะครับผมวิ่งอย่างนี้โอ้โหมึงวิ่งได้เหียกมากดูมันวิ่งดูมันวิ่งโอ้ยดูมันวิ่งดูมันวิ่งอ่ะมึงกิ้งเข้าไปมึงกิ้งเข้าไปเอาตัวเม่นนะมึงกิ้งเข้าไปนะครับอ่ะไหนลองร้อง มึงร้อง เพื่อที่จะอะไรกูงง เอาละนะครับตอนนี้นะครับศึกก็อดซิลล่ากับก็อดซิลล่าสู้กันนะครับนะหรือเปล่าไม่รู้เหมือนกันแต่พวกมันนะครับนะเลือกที่จะเก็บเวลกันก่อนนะครับนะไม่ตะกุตะกะนี่หางฟาดหางฟาดเก็บเวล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 เฮ้อเฮ้อเอาดิเอาดิเฮ้ยก็อดซิลล่าเจอกันเปล่าฮ่าไอ้ข่อยรู้จักเปล่าเฮ้ยมันคือตัวอะไรวะไอ้ข่อยมันคือฉันยังไงล่ะฉันจะสู้กับแกนี่แน่นี่แน่กิ้งกิ้งกิ้ง skill 1 skill 2นี่เป็นไงล่ะสู้กันไหมล่ะสู้กันไหมล่ะได้รู้พลังฉันได้รู้พลังฉัน มาสู้กัน เฮ้ยมันทำอะไรของมันวะเอ้ยมันจะระเบิดมันระเบิดอะไรของมันวะโอ้กูเกือบตายฮิวตัวเองยังไงวะเนี่ยโอเคเอาละกิ้ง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 แล้วก็สะบัดนะครับนะรู้สึกไอ้นี่อยากมีปัญหาว่ะเฮ้ยอยากมีปัญหาเปล่ามันเวลเท่าไหร่วะเฮ้ยมันเวล30มันเวล30โอ้โหฟาดกูทีเดียวครึ่งหลอดฟาดกูทีเดียวครึ่งหลอดใจเย็นครับพี่ขอโทษครับพี่พี่ใจเย็นครับพี่พี่ผมไม่ได้ตั้งใจครับพี่อ๋อ กิ้งไปเร็วไอ้ลูกพ่อกิ้งไปกิ้งไปไม่หลบมุมหลบมุมหลบมุมกูไปละกูไปละกูไม่อยู่ละโชคดีโชคดีกูไม่อยู่ละกูไม่อยู่ละกูม้วนลงไปเลยกูม้วนลงไปเลยมันไล่ฆ่าผมแล้วผู้ชมไปแล้วไปแล้วโอ้ยโอ้โหพอว่ายแล้วว่ายเร็วมากเลยอย่าพึ่งอย่าพึ่งอย่าพึ่งพี่อย่าพึ่งอย่าพึ่งไม่แอะกูตาย คือมันต้องเก็บเวลขนาดไหนอ่ะหุยโอ้โหดูตัวมันโดดดิท่านผู้ชมกี้ท่านผู้ชมเห็นไหมอ๋อเก็บเวลมันต้องเก็บเรื่อยๆนะครับมันไม่มีหมดเหรอนะครับเพิ่งรู้นะเนี่ยนะครับนะเอาละตอนนี้เหมือนอยู่ใน รังไคจูนะครับดูดิเหมือนดูในรังไคจูเลยนะครับนะดูดินะครับนะเอาละจะมุดเข้าไปตรงนี้ดูซิตรงนี้ทำอะไรได้วะมุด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 อะไรวะเนี่ยมันคืออะไรอ่ะ ที่วางไข่อ่ะ คืออะไรวะนะครับ ทำอะไร ผมอยากรู้ตัวไอตัวเหียกนี่ที่ผมเป็นอยู่เนี่ยมันคือตัวอะไรวะ เอาละครับตอนนี้ผมว่ายน้ำอยู่นะครับว่ายน้ำแม่งว่ายโคตรเร็วเลยนะครับนะดูมันว่ายดิวูวูวูมาแล้วเขาจะมาตะลุมกันตรงนี้เก็บเวลก่อนเว้ยเอาละเก็บเวลเก็บเวลไม่เอาขึ้นยังไงวะ เอาเลยครับตอนนี้นะครับผมก็โอเคต้องเก็บเวลก่อนนะครับนะเพื่อ จะทำให้ตัวเองนั้นเป็นคนที่ยิ่งใหญ่ที่สุดใน ใต้ร่านี้นะครับนะนี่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 ไปดีนี่ไปดี หางสะบัดไปดี 5-2 ปะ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  ตอนนี้ผมเวล5อยู่นะครับนะมาดูกันนะครับว่าถ้าเวล6ผมจะเวลสูงขนาดไหนนะครับนะเอาละครับต่อมาผมรู้สึกว่าตรงนี้มันจะมีแบบว่า shop ด้วยว่ะ shop ซื้อเหรอเฮ้ยเจ๋งว่ะมี shop ซื้อด้วยเอาละครับต่อมาเราต้องมุดมาเจอกับเฮ้ยอันนี้มันทำอะไรวะเฮ้ยมันปล่อยลำแสงว่ะ นี่ตบหน้าแม่งเลยมาดิเดี่ยวกันปะล่ะเดี่ยวกันปะล่ะนี่เดี่ยวกันปะล่ะเฮ้ยมันจะทำอะไรวะมันจะทำอะไรพี่จะทำอะไรครับพี่โอ้โหไปละกูไปอยู่แล้วเดี๋ยวก่อนไอ้หมอนั่นมันเวลเท่าไหร่วะหมอนั่นมันเวลเท่าไหร่ เวล8เองเราสู้ได้ผมว่าเราสู้ได้นะท่านผู้ชมเราสู้ได้เราสู้ได้เราสู้ได้กอซิลล่าเวล8เองกอซิลล่านี่ดิฟาดหางไปดิ ม้วนทัวทีนึงนะครับนะอ้าวดูซิมันจะว่ายไปไหนเฮ้ยอย่าหนีสิกอซิลล่าหนีผมนะครับนะจังหวะนี้มาดิโอ้โหมันระเบิดตัวใส่ผมว่ะมึงระเบิดตัวใส่กูเหรอมันจะปฏิมันจะมากเกินไปแล้วนะเว้ยมันจะมากเกินไปแล้วมันจะมากเกินไปแล้วไอ้หนุ่มไอ้หนุ่มไอ้หนุ่มนี่ฟาดหางมันหนีผมว่ะมันหนีผมว่ะมันหนีผมว่ะเฮ้ยจะเอาไงวะ เฮ้ยเอาแม่งเลยมันหนีผมโอ้ยนี่บอกโอ้ยอย่ามายุ่งกับฉันอย่ามายุ่งกับฉันฉันไม่ให้แกมายุ่งแล้วนี่นี่นี่ตบหน้าตบหน้าตบหน้าเฮ้ยเฮ้ยทำไมมันโหดจังเลยวะนี่ตบหน้าตบหน้าเอาดิเอาดิเวลน้อยแต่กูใจอ่ะใจกูไปอ่ะมาดิมาดินี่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 กอซิลล่ากูอยากรู้มึงจะทำอะไรนี่นี่ไล่ตบไล่ตบกอซิลล่าบอกกูหนีมึงก่อนมึงจะหนีกูทำไมอ่ะมึงตีแป๊บเดียวกูก็ตายแล้วนี่นี่เขาเรียกว่าใจสู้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 ปะล่ะนี่มาดิเฮ้ยเฮ้ยมันจะทำอะไรวะมันจะทำอะไรวะเฮ้ยเฮ้ยวิ่ง วิ่งวิ่ง ปึ๊บว่ายน้ำว่ายน้ำว่ายน้ำฮ่าฮ่าฮ่าขอหลบก่อนขอหลบก่อนตอนนี้นะครับนะผมลองเล่น Roblox อย่างที่น้องๆเขาขอกันมานะครับนะพี่ก็คือพี่เล่นไม่เป็นเลยนะพี่ไม่รู้ต้องกดอะไรต้องซื้ออะไรบ้างนะครับนะ เปิดประเดิมมาเล่นนี่แหละนะครับนะ kaiju universe ก่อนเลยนะครับนะอันดับแรกแล้วก็มาเจอกับอะไรก็ไม่รู้นะครับนะป้าบอมากเอาล่ะท่านผู้ชมเฮ้ยเหมือนเราจะเห็นตัวอะไรบางอย่างว่ะเหมือนเราจะเห็นตัวอะไรบางอย่างว่ะท่านผู้ชมเหมือนเราจะเห็นเฮ้ยเดี๋ยวก่อนกี้แวบๆมีเมกากอซิล่าด้วย ท่านผู้ชมดูนี่ดูดิเฮ้ยแม่งใช้ดาบได้ด้วยโคตรเจ๋งดูโอ้ย พี่ครับพี่ครับสอนผมยังไงพี่เวลเท่าไหร่วะเนี่ยนะครับไอ้นี่เวลเท่าไหร่อ่ะพี่ครับพี่ครับพี่ครับพี่เวลเท่าไหร่ครับพี่อันนี้บอกว่าโอ้ฉันน่ะเวลเท่าไหร่วะ เวลเท่าไหร่ พี่เขาเวลเท่าไหร่96พี่เขาเวล96โอ้โหกูเดี๋ยววิ่งเลยไม่กล้ายุ่งเข้าใกล้นะครับไม่กล้าเข้าใกล้ไม่กล้าเข้าใกล้ไปเลยนะครับนะเดี๋ยวไอ้นี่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 เดี๋ยวสัก นี่ตบเลยดอกหนึ่งแล้วก็วิ่งวิ่งกันดิกูวิ่งเลยจังหวะนี้ม้วนเลยม้วนเลยเอาดิเอาดิเอาดิ เฮ้ยเอาเลยเว้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยกอซิลล่าสู้กันวะเฮ้ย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 มาปล่อยลำแสงใส่กูทำไมนี่เอาแล้วเฮ้ยสู้กันแล้วเว้ยเฮ้ยเอาแล้วครับนะนี่คือศึกระหว่างเมกะกอซิลล่าเฮ้ย ฆ่ากอซิลล่าร่างปกติได้เลยนะครับนะเฮ้ยมันไล่ฆ่าคนนะครับนะแต่มันไม่ไล่ฆ่าผมนะครับนะรู้สึกว่าเมกะกอซิลล่ามันจะเกลียดพวกกอซิลล่าเหมือนกันนะครับนะเอาแล้วเว้ยเมกะกอซิลล่าถึงตัวจะเล็กกว่านี่โอ้โหฉันฟาดแกเป็นไงล่ะเมกะกอซิลล่าบอกทำไมฉันไม่ได้ย่าพลังมัดไซบอย่าย่าย่าโอ้โหภาคโคตรมั่วนะครับนะนี่ดาบฉันดาบฉันผมเป็นกำลังใจให้ครับพี่ครับผมไม่เกี่ยวนะนะครับโอ้โหดูกอซิลล่ายืนเฉยเลยนะครับนะรู้สึกว่าตอนนี้ตัวจะนิ่งแล้วเอาละตอนนี้ skill มาแล้วตุ้มตุ้มตุ้มยิง missile ใส่นะครับนะเฮ้ยเอาว่ะนี่พ่อเป็นไงล่ะเสร็จฉัน ฉันจะเก็บเวลต่อฉันไม่อยากให้ใครมาอยู่ตรงนี้ยกเว้นไอ้คอยแฮ่ได้เลยครับพี่เดี๋ยวผมจะคุ้มกันพี่เองไม่ต้องห่วงแฮ่แกไปคุ้มกันอะไรฉันไม่ได้หรอกงั้นผมเดี๋ยวผมจะเป็นคนติดตามพี่แล้วกันนะครับพี่เมกะก็ซิล่าได้เลย เดี๋ยวผมจะคอยบอกนะครับว่ามันอยู่ตรงไหนมั่งพี่โอเคตอนนี้พี่เมกะโอ้ยใจเย็นพี่ใจเย็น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 แค่ตามไปเฉยพี่แค่ตามไปเฉยแค่ตามไปเฉยเอาละเอาละเอาละฮึบ ฮึบตามไปด้วยนะครับนะต้องตามพี่แกไปนะครับนะท่านผู้ชมผมอยากลองของว่ะผมอยากรู้ว่าระหว่างเวล7กับเวล96มันจะขนาดไหนยังวะถ้าผมไปตบพี่เมกะกอซิล่าดูนะครับนะไหนๆก็ไม่มีให้เล่นแล้วนะลองดูดิฮึบ นี่เป็นไงล่ะหักหลังหักหลังอ่ะโอ้ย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 ไปแล้วไปแล้วโชคดีเด้อหำเด้อไปแล้วไปแล้วไปแล้วนะครับนะเฮ้ยแต่พี่แกไม่ค่อยสนเราเลยว่ะแอบซุ่มหลังแอบซุ่มหลังแอบซุ่มหลังฮึบนี่แล้วก็ม้วนปัดหางสะบัดหาง เฮ้ยเฮ้ยพี่แกบอกว่ามึงกากอ่ะไม่ต้องมายุ่งกับฉันไอ้กระจอกนะครับคือผมเวลน้อยอ่ะผมได้แต่มองอ่ะ skill คงไม่เข้าเลยมั้งเนี่ยดูดินะครับผมไม่รู้ผมทำอะไรอยู่เหมือนกันนะครับนะดูดิดูดูดูพี่แกฟันเราดินะครับนะ ดู นะครับบ้าบอมากนะครับนะเราตีพวกเวลนี้ไม่เข้าเลยนะครับนะก็คือแบบเราต้องตีแบบเวลแบบพวกที่มันใกล้กันหน่อยนะฮะถึงจะสู้ได้เอาดิเอาดิมาดิมาดิมาดิสายป่วนสายป่วน <laughs> <laughs> ไม่โดดอ่ะแบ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 ะ <laughs> ไปละกู สายเกียร์นะครับนะสายเกียร์นะ พอพี่แกดีก็ขึ้นมาครับ แต่ประเด็นก็คือเกม Roblox มันขึ้นยากจริงๆเลยว่ะเอาละตอนนี้ครับป่วนมาป่วนมาป่วนมาป่วนต่อแล้วครับมาป่วนต่อมาป่วนต่อเอ้ยมันจะดีดอกนึง <laughs> ไปแล้วโชคดีพี่ชายโชคดีโชคดีไปแล้วโอ้ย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 อ้าวตายกูตาย กูตาย ท่านผู้ชมผมอยากรู้ว่าในเกมนี้เราสามารถเลือกตัวใหม่ได้ไหมก็คือแบบว่าตัวที่ไม่ใช่ตัวที่ผมเลือกเนี่ยนะครับนะช่วยบอกใต้ล่างคอมเมนต์ด้วยนะครับเผื่อพี่เล่นกับเอ้าเจอพี่แกแล้วตัวนี้เอาพี่เฮ้ยพี่แกอยู่นิ่งๆว่ะเฮ้ยเสร็จผมเลือดพี่แกเหลือน้อยนี่ตบไปดิเอาแหละจังหวะทองที่จะฆ่าเวลสูงนะครับนะนี่โดนตบไปดิโดนตบไปดิโดนตบไปดิ
ใครตีกูวะ เฮ้ย
พี่เมกากอซิล่าบอกกูเผลอมึงไม่ได้นะเว้ยพี่เมกากอซิล่าครับเหมือนจะไล่เก็บไอ้พวกกอซิล่าตัวยักษ์นะครับนะเอาละเว้ยนี่ศึกสู้กันนะครับนะเอาละเว้ยเอาละเว้ยรู้สึกโอ้โหพวกนี้แค่เวล20นะครับนะ พี่มาเดี๋ยวผมช่วยผมไม่ต้องมาช่วยฉันนี่ผมช่วยเองพี่ผมช่วยเองพี่ผมช่วยมันเองนี่ผมช่วยเองพี่นี่อ๋ออ๋ออ๋อกูโดนลูกหลงกูรู้สึกกูโดนลูกหลงโอ้โอ้จะอ่าฮะใจเย็นครับพี่ใจเย็นครับพี่ผมไม่ได้ทำอะไรพี่ใจเย็นครับพี่ครับโอ้ยพี่แกได้ฟันผมว่ะพี่แกได้ฟันผมอ๋อระเบิดระเบิดอู้อู้อู้ร้อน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 ชาร้อนชาโอ้แม่งเอ้ยรู้สึกว่าพี่แกจะไล่ฆ่าผมว่ะรู้สึกว่าพี่แกจะไล่ฆ่าผมว่ะทำไมพี่แกวิ่งเร็วกับผมวะโอ้โหมันปล่อยเลเซอร์ได้ด้วย ตายแอะ เฮ้ยท่านผู้ชมอยู่ดีผมเห็นก็อดซิลล่า ร่างไหนวะเนี่ย เหมือนเป็นเวอร์ชั่นไหนวะ เวอร์ชั่นเด็กเด็กเหรอนะครับเลือดเวลมันเท่าไหร่เฮ้ยเวล16เองเฮ้ยน่าจะสู้ได้น่าจะสู้ได้น่าจะสู้ได้มาดิน่าจะสู้ได้หางสะบัดไปดินายทำอะไรฉันน่ะเฮ้อเฮ้อเฮ้ออะไรนี่ตบหน้าไปดิดอกนึงนี่กิ้งไปดิกิ้งไปดิสู้ไหมล่ะสู้ไหมล่ะเอาสู้ดิมาดิมาดิอยากเจอเหมือนกันเวล16จะขนาดไหนอะครับนี่แน่เป็นไงล่ะนี่จระเข้ฟาดหางรู้จักไหมนี่เฮ้อฉันไม่รู้เหมือนกันว่าตัวฉันเป็นอะไรฉันก็เรียกแต่จระเข้ฟาดหางเอาหนีเว้ยเฮ้ยหนีเว้ยเฮ้ยหนีเว้ยเฮ้ยเฮ้ยอ๋อ แม่งโคตรอย่างนี้กูเลยวะนี่ตบตะบัดหน้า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 เดี๋ยวมึงเจอเดี๋ยวมึงเจอตะครุบเหยื่อตะครุบเหยื่อตะครุบเหยื่อ ตะครุบเหยื่อตะครุบเหยื่อเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวผมจะแพ้ว่ะเลือด16ว่ะมันเลือด16ว่ะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไม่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 อย่าเพิ่ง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 ให้กูสู้มึงก่อนให้กูสู้ก่อนไม่ไม่เลยกูเหลือ3ไม่ไม่วันนี้วันนี้แอะ ตาย เอาล่ะฉันจะแก้แค้นแกตะกี้แกทำอะไรฉันเจ้าเปียกเฮ้ยกูไม่ได้ทำอะไรมึงเลยนะกูขอโทษโอ้ตะกี้แกฆ่าฉันโอ้แกจะตัวตายได้เลยนี่ม้วนไปดิม้วนไปดินี่ skill ไปดิ skill ตบไปดิช่วยด้วยครับมันรังแกผมนะครับนี่อะไรของแก แกคิดว่าแกจะรอดหรือไงเอาจริงแล้วเว้ยนี่เอาจริงแล้วเฮ้ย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 เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนคิงกิโดล่ามาจากไหนวะเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนอย่าเพิ่งยุ่งพี่อย่าเพิ่งยุ่งผมขอจัดการมันก่อนพี่เฮ้ยคิงกิโดล่าคิงกิโดล่าโอ้ยไม่รู้เวลเท่าไหร่นะครับนะเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวไอตัวเล็กของผมพี่ไอตัวเล็กของผมไม่ไอตัวเล็กของผมเออไอ้นี่บอกว่าเออข้าคือคิงกิโดล่าอย่ามายุ่งกับก็อดซิลล่าเพื่อนฉันมันเป็นเพื่อนพี่ตอนไหนวะนะครับนะโอ้โหตอนนี้โคตรมั่วเลยครับแต่ผมอยากจัดการตัวนี้นะครับนะผมอยากฆ่ามันว่ะผมอยากฆ่ามันว่ะผมอยากฆ่ามันว่ะนี่เอา แม่งฆ่าของผมนะครับแล้วผมก็ไม่รู้ด้วยว่า เราใครเป็นคนฆ่าน่าจะเป็นผมนะครับแต่พี่คิงกิโดล่าเหมือนรู้สึกว่าจะพี่แกจะไล่ผมแล้วนะครับจังหวะนี้โอ้โหเอายิงกูเข้าไปเอากูหลบแล้วเนี่ยเอาอะไรของพี่แกว่าพี่แกแม่งหาเรื่องว่ะหาเรื่องว่ะโอ้โอ้ แล้วพี่แกบินโคตรเร็วเลยโอ้โอ้โอ้จิกผมแล้วเอาเลี้ยวเอาเลี้ยวปากกาดิเอาเลี้ยวเฮ้ยเราต้องว่ายน้ำพี่คิงกิโดล่าน่าจะว่ายน้ำไม่เร็วเท่าเรานะจากการคาดเดาแล้วเอ้ยจิกกูแล้วจิกกูแล้วแอะกูตาย พี่คิงกิโดล่าเวลเท่าไหร่วะตะกี้ เอาละครับท่านผู้ชมต่อมานะครับเราได้เจอกับเฮ้ยแมมมอสป่ะน่ะแมมมอสยักษ์ป่ะน่ะเฮ้ยแมมมอสที่มันมีมือว่ะเดี๋ยวก่อนตัวอะไรวะเนี่ยนะครับผมไม่รู้จักว่ะนะครับบอกว่านายตามเรามา โอเคนะครับมันบอกให้ผมตามไปนะครับนายพวกนี้เวลเท่าไหร่เวล21นะครับนะส่วนไอตัวแมมมอสมันเวลเท่าไหร่นะครับนะเวล27นะครับนะ เฮ้ย เอาละครับตอนนี้ผมรู้สึกว่าเพื่อนเรานะครับจะพาเรามาเมืองใหญ่ที่มีคิงกิดอร่าอยู่นะครับนะเฮ้ยมอท่านะครับผีเสื้อยักษ์นะครับนะโอ้เอาล่ะฉันจะพาแกมาตรงนี้โอ้เอ้ยแต่ก่อนไอ้เปียกนี่มึงไม่เกี่ยวเฮ้ยเฮ้ยมึงไม่เกี่ยวเฮ้ยมึงมาได้ไงนี่เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยบักคำเนี่ยบักคำนี่เฮ้ยบักคำนี่มาได้ไงเนี่ยเฮ้ยมันไม่ได้อยู่แก๊งเราแก๊งเรามี3คนเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอะไรวะอะไรวะนะครับนะเฮ้ยแก๊งเรามี3คนไอ้นี่บอกว่าที่นี่แหละโอ้ยนี่บอกที่นี่แหละนะครับนะส่วนพี่ช้างแมมมอสบอกว่าผมไม่รู้ชื่อจริงมันนะครับนะเดี๋ยวค่อย ไปดูกันที่หลังแล้วกันนะครับแต่ตอนนี้นะครับโอ้โหเมกากอซิล่าเอาอีกแล้วเหรอมึงเนี่ยมันไล่ฆ่าคนอีกแล้วท่านผู้ชมมันไล่ฆ่าคนอีกแล้วเราต้องรุมมันรุมมันเลยรุมมันทุกคนรุมมันเอามันให้ตายเอามันให้ตายนี่นี่เฮ้ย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 นี่เอามันให้ตายเพื่อนเอามันให้ตายเอามันเลยแมมมอสแมมมอสกูรู้มึงสู้ได้เอามันสู้มันสู้มันสู้มันเลยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมันยิงลำแสงใส่เพื่อนกูไม่แกเอ้ยกูก็จะตายแล้วเหมือนกันนะเนี่ยเฮ้ยเอาละเว้ยแมมมอสแมมมอสฉันรู้นายตัวใหญ่เอาจัดการมันนี่นี่โอ้โหเมกากอซิล่านะครับรู้สึกว่าจะใช้ดาบแล้วอาวุธประชิดเก่งมากเลยกูตายกูตายกูตายไม่นะกูตายเอ้าแม่งเอ้ยกำลังบวกมัน เอาละครับท่านผู้ชมต่อมานะครับโอ้ยเราได้เห็นนะครับว่ากอซิลล่าเจอกับมอท่านะครับนะเอาละเว้ยเฮ้ยเอาละเว้ยโอ้ยกอซิลล่าตัวหนึ่งตายไปแล้วนะครับนะเว้ยไอตัวนี้ ตัวนี้ไอตัวนี้เวลเท่าไหร่โอ้โหเวล47เวล47เจอกับตัวอะไรเนี่ยเฮ้ยเวล42เอาแล้วเว้ยไฟกันแล้วนะครับนะ47กับ42เจอกันแล้วครับนะตอนนี้ตบหน้ากันอย่างดุเดือดนะครับนะใครเป็นผู้ชนะเกมนี้นะครับนะโอ้โหระหว่าง47กับ42นะครับนะตีกันอย่างดุเดือดรู้สึกว่าฝ่าย47ครับกำลังจะวิ่งหนีจากเวล42อุ้ยวิ่งไล่ล่านะครับตอนนี้เกิดการไล่ล่าโอ้โหไอ้ข่อยแจมไอ้ข่อยแจมไอ้ข่อยบอกขอแจมด้วยขอแจมด้วยขอแจมด้วยคนดีขอแจมด้วยคนดีขอแจมด้วยคนดีขอลาดหน่อยขอลาดขอลาดแม่งเลยลาดไม่ได้นะครับนะ เอาละเอาละตอนนี้มันไล่ฆ่าผมแล้วเอาละเอาละขอหลบมุม เอาละครับตอนนี้นะครับมอนท่าเจอกับก็อดซิลล่านะครับโอ้โหสู้กันอย่างดุเดือดนะครับนะผีเสื้อยักษ์ไคจูผีเสื้อนะครับมาโอ้ยล่ะครับตอนนี้รู้สึกว่าก็อดซิลล่าเป็นฝ่ายหนีนะครับนะก็อดซิลล่าบอกฉันไม่สู้กันแล้วโอ้เฮ้ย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 กูเกี่ยวอะไรด้วยเนี่ยกูแค่วิ่งมาเฉยๆมึงจะมาปล้นอะไรใส่กูเนี่ยเอาแล้วเว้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 ยโอ้ก็อดซิลล่าบอกฉันมีลำแสงแกมีอะไรอันนี้บอกเฮ้ยกูมีปีกมหาปลัยเอาตายแล้วนะครับนะ มอท่ากูโคตรเจ๋งเลยนะครับนะ นี่แน่สวัสดีอะไรเรา มันบอกว่าอะไรวะ มันบอกว่าอะไรอะโลโลลูกอะไรสักอย่าง เดี๋ยวก่อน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 ขอคุยก่อนได้ไหมเฮ้ยเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนมึงใจเย็นก่อนได้ไหมอาจ๊ะ ไปละกูไปละไม่อยู่ละไม่อยู่ละโอ๊ยไปละนี่ว่ายน้ำหนีเราว่ายน้ำเร็วนะครับนะ เอาละเอาละไปไปไป มุดมุดมุดโอ้โหดูมันไล่ฆ่าแหลกเลยก็ซิโร่บอกตัวนี้บอกโอ้ฉันไม่เกี่ยวโอ้อย่าไล่ฆ่าฉันเลยฉันขอโทษโอ้ฉันขอโทษฉันขอโทษกูบอกแล้วไอ้นี่มันเป็นบ้าพวก หยุดรังแกคนไม่มีทางสู้เดี๋ยวนี้นะเราจะฆ่าแกนี่เดี๋ยวดอกหนึ่งนี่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 ดอกหนึ่งดอกหนึ่งนี่ฟาดหางฟาดหางจระเข้ฟาดหางรู้จักเปล่านี่เลยแล้วก็ว่ายหนีแม่งเลยว่ายหนีอ้าวเอาหูแม่งตามว่ะแม่งตามว่ะแม่งตามว่ะจังหวะนี้มันตามผมว่ะมันตามผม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  ไม่ ตาย อ่ะโอเคครับสำหรับวันนี้นะครับก็จบไปที่นี่แหละนะครับนะกับ kaiju universe นะครับนะก็เป็นเกมจาก แพลตฟอร์มของ Roblox นะครับนะซึ่งก็เป็นครั้งแรกที่ผมเริ่มเล่นนะครับนะก็นั่นแหละนะก็สำหรับนี้ก็จบไปแค่นี้แหละนะครับสำหรับ kaiju universe นะครับก็สนุกอยู่นะครับนะ